สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการลบประวัติการค้นหาใน Facebook นะครับ ที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เข้าไปใน Facebook กันเลยครับ ไปดูวิธีการกันเลย พอเพื่อนเข้ามาใน Facebook นะครับ ส่วนที่เราจะไปค้นหาเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่แว่นขยายนะครับผม นะครับ ค้นหาทุกอย่างก็ต้องไปตรงนั้น เราก็ไปที่แว่นขยายกันเลย กดเข้าไปที่แว่นขยายครับ จากนั้นประวัติการค้นหาของเพื่อนๆก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยครับ แต่วิธีการที่จะลบ ให้เพื่อนๆ ไปตรงแก้ไขนะครับ เห็นไหมคำว่าแก้ไข นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นมันจะขึ้นมาในลักษณะเนี้ย เพื่อนๆดูนะ มันจะมีการ ล้างการค้นหาเห็นไหม อันนี้ตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 2 คือกากบาท กากบาทออกไปเนี่ยก็คือการเลือกแต่ละรายการที่เราจะลบนะครับ อยากจะลบ รายการไหนเราก็กดที่กากบาทเห็นไหมออกไปแล้ว ส่วนผมจะลบออกหมดเลยเนี่ยก็คือไปกดที่ล้างการค้นหานะครับ กดที่ล้างการค้นหาปุ๊บ มันจะออกไปหมดเลย ประวัติการค้นหาโอเคนั่นเห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะเกลี้ยงเลย นะ แล้วก็จะไม่มีใคร มาดูว่าเราค้นหาอะไรบ้าง แฟนเราหรือใครก็ได้ที่เราต้องการที่จะ ปกปิดอ่ะ เรามีความลับอ่ะเราไม่อยากให้เขามาค้นดูว่าเราค้นหาใครบ้างใช่ไหมฮะ ก็มีวิธีการ แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอผมจนจบคลิป ขอบคุณครับ